สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Jossy Berry นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะพี่จอยก็จะมาทำการเห่อแกะกล่องอีกแล้วค่ะคือจริงๆจะบอกว่าใบนี้เนี่ยสืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วง เดือนเมษาป่ะปลายเดือนเมษานะก็ผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วยังไม่ได้เห่อนะคะเพราะจริงๆพี่จอยไปงานเปิดตัว SF Brand Name ที่สาขาใหม่ที่ Central Village มานะคะแล้วก็ได้มาใบหนึ่งก็คือใบนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันใน Instagram หรือว่า Facebook ก็น่าจะเห็นแล้วเพราะพี่จอยก็เอาไปถือมาเรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งทำvlog ใน YouTube เรียบร้อยเนาะแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้มาเปิดวันนี้ก็เลยจะเอามาเปิดนะคะพร้อมกับใบนี้ค่ะทุกคน ทาดา Balenciaga ในรอบ 10 ปีนะคะคือจะบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยพี่จอยมี Balenciaga เป็นใบแรกเลยนะแล้วก็ได้ขายไปแล้วแล้วก็ล่าสุดซื้อมาแล้วนะคะตอนแรกอะลังเลว่าแบบจะมาทำคลิปแยกดีหรือเปล่าระหว่าง2ชิ้นนี้แต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยคิดว่าเอามาทำรวมกันอยู่ในคลิปนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ากระเป๋าอะมันใบเล็กนิดเดียวเองก็เลยคิดว่าคงไม่น่าจะมีรายละเอียดอะไรเยอะนะคะโอเคก็เรามาพูดถึง Chanel กันก่อนเลยละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น ถามว่าเรียกว่ามือสองไหมก็เรียกว่าเป็นมือสองแหละแต่ว่าเขาจะมาใน condition ที่บอกว่ามัน new นะคะเพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ยพวกอะไหล่อะไรเงี้ยเขาก็จะยังมีแบบเป็นสติกเกอร์ seal อยู่แต่ว่าตอนที่พี่จอยออกไปใช้ก็ดึงออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะถามว่าอุปกรณ์เข้ามากับอะไรบ้างก็จะมีกล่องแบบนี้แล้วก็ริบบิ้นนะคะแกะออกเรียบร้อยแล้วก็มีดอกคาเมเลียให้แบบนี้ด้วยนะจ๊ะเสร็จแล้วเขาก็จะมีตัวนี้นะคะก็จะมาเป็นการ์ดแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะคะเหมือนเวลาที่เราซื้อกระเป๋าใบใหญ่อะก็จะได้แบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้านะคะเอาไว้เช็ดทำความสะอาดแต่ว่านี้พี่จอยยังไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็น booklet นะคะเล่มบางๆแบบนี้ ข้างในตรงนี้พี่จอยเก็บไว้จะเป็น คิดว่าเป็นใบเสร็จปะอ้าวไม่มีใบเสร็จหรออ๋อใบเสร็จอยู่ตรงนี้ตอนแรกอะคิดว่าใบเสร็จอยู่ในนี้ในนี้จะเป็น booklet เล็กๆนะคะแล้วก็จะมี authenticity card ใบเสร็จอันนี้ก็คือน้องใบนี้ออกมาจากสยามพารากอนนะคะขออนุญาตไม่ให้ดูรายละเอียดเนาะเพราะว่ามันมีชื่อของคนซื้ออยู่แล้วก็ราคา 57,000 บาทก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าพี่จอยได้ใบนี้มาในราคาเท่าไหร่นะคะโอเคเรามาเปิดกันเลยดีกว่าก็ ชาดาไม่รู้ยังตื่นเต้นอยู่หรือเปล่าเพราะว่าดองมาเป็นเดือน2เดือนแล้วแล้วก็ไม่เปิดสักทีข้างในก็จะมาเป็นถุงผ้าสีดำแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูน้องข้างในกันนะคะ จะบอกว่าใบเล็กมากทาดาก็คือเป็นใบนี้นั่นเองนะคะเป็นน้อง Chanel Vanity Case นะคะเป็นแบบเล็กๆแบบนี้เลยอะให้ดูกันใกล้ๆน้องเขาจะมาเป็นสีชมพูแบบมีความ shocking pink หน่อยๆนะคะแล้วก็อะไหล่สังเกตดูว่าจะเป็นอะไหล่แบบทองวินเทจนะคะแล้วก็มาเป็นหนังคาเวียร์ด้วยนะคะน่ารักมากทุกคนคือตอนแรกอะพี่จอยเห็นใบนี้ตั้งแต่เมื่อประมาณซัมเมอร์ปีที่แล้วเพราะเขาออกมาช่วงซัมเมอร์ 2021 ใช่ไหมแต่ว่าคือรู้เลยว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อในช็อปแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่หายากมากคือถือว่าเป็น rare item ใบหนึ่งนะคะราคา resale ในท้องตลาดเนี่ยเมื่อประมาณช่วงปีที่แล้วนะเขาจะอยู่กันที่แบบ 80,000 90,000 อะไรประมาณนั้นเลยแบบเหยียบแสนอะซึ่งใบเนี้ยอย่างที่บอกว่าในใบเสร็จอะอยู่ที่ 57,000 บาท ซึ่งแบบราคา up ขึ้นไปแบบเยอะมากแล้วพี่จอยอะมองว่าด้วยความที่ว่าเขาอะไซส์ค่อนข้างที่จะเล็กนะคือมันเล็กมากความรู้สึกคือเหมือนกระเป๋าเด็กเล่นนะทุกคนคือเหมือน feel แบบ เคยเห็นกระเป๋าที่แบบว่าเอาไว้ให้สำหรับเด็กสะพายป่ะคือให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็ด้วย material อะไรต่างๆเนี่ยลองจับดูเห็นไหมมันจะมีความแบบยวบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่จอยมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่สมกับราคาเราก็เลยคือเหมือนกับว่าเราอะชอบแต่ว่าเราก็ทำใจมาระดับหนึ่งว่าแบบคงจะหายากแล้วเราไม่อยากจ่ายแบบ 8-9 หมื่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยผ่านไปจนเวลาล่วงเลยผ่านมาถึงเมื่อประมาณเมษาที่ผ่านมาก็คือผ่านมาอีกปีหนึ่งเลยนะคะก็มาเจออยู่ที่ SF Brand Name ซึ่งราคาที่ SF ขายเนี่ยเขาลดนะคะจากตอนแรกอะเขาตั้งราคาไว้ที่ 80,000 ทุกคนแต่ว่าใบนี้เขาลดเหลือ 74,900 บาท ซึ่งพี่จอยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคคือหมายถึงว่ามันก็ยังแพงอยู่ก็ยังแพงกว่าราคาในช็อปอยู่ดีแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นราคาที่โอเคขึ้นที่มันดีขึ้นบวกกับด้วยความที่พี่จอยอะไปในฐานะสื่อนะคะเขาก็เลยจะให้เป็น voucher ส่วนลดมาซึ่งพี่จอยเนี่ยก็จะได้ส่วนลดระดับหนึ่งจากทางร้านนะคะแล้วก็เราก็เหมือนกับว่า จ่ายเงินอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้จ่าย 74,000 บาทก็เลยตัดสินใจซื้อเอาดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็อยากได้นานแล้วมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเราสานฝันให้กับตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยโอเคซื้อแล้วก็พี่จอยบวกลบคูณหารแล้วเรารู้สึกว่าโอเคคุ้มอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะขายต่อก็น่าจะได้ราคาแน่นอนเพราะว่าใบนี้นะคะจะเป็นใบที่คือถ้าเกิดว่าเราดูVanity Case ของ Chanel เนี่ยเขาจะออกมาหลายรุ่นมากแล้วก็มันจะมีรุ่นหนึ่งที่แบบทุกซีซั่นอ่ะจะมีออกมาเรื่อยๆแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ออกมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นพี่จอยไม่เห็นออกมาแล้วคือหายากกว่ารุ่นอื่นที่เราคิดว่าแบบก็หายากแล้วแต่ว่ารุ่นนี้คือออกมาแค่ซีซั่นเดียวนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้พี่จอยตัดสินใจซื้อนะคะซึ่งจริงๆแล้ววันที่ไปดูเนี่ยแอบลังเลอีกใบหนึ่งก็คือเป็น Celine นะคะสีเขียวซึ่งแบบน่ารักมากแล้วพี่จอยอ่ะก็ยังไม่มีกระเป๋า Celine แล้วหลายคนอ่ะก็เชียร์ Celine เวอร์เวอร์แบบเวอร์ไปเลยแต่ว่าด้วยความที่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราจะซื้อ Celine ใบแรกอ่ะคืออาจจะยังไม่ใช่ใบนี้อ่ะคือมองเป็นใบอื่นไว้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจยังไม่เอาใบนั้นนะคะก็เลยได้เป็น Chanel ใบนี้มาแทนเป็นยังไงอ่ะทุกคนคิดว่ามันเข้ากับพี่จอยไหมซึ่งเราอ่ะก็คิดว่าโอเคนะคือพี่จอยอ่ะชอบ combination ทุกอย่างที่มันมาเป็น vanity ใบเล็กแบบนี้ซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่แพ้กระเป๋าใบเล็กแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็มาเป็นหนังคาเวียร์ซึ่งคาเวียร์ก็จะดูแลง่ายขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มี top handle แบบนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากแล้วอะไหล่เป็นสีทองวินเทจคือเป็น combination ที่ perfect แล้วก็ตรงกับสเปคของพี่จอยทุกอย่างเลยที่เราชอบนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าหลายๆคนที่พี่จอยเคยดูรีวิวนะเขาจะ มีความเขาเรียกว่าอะไรอะ complain ตรงบริเวณเนี้ยสังเกตดูตรงซิปกับตรงเนี้ยตรงฝากับตรงเนี้ยมันจะมีความแบบไม่เสมอกันอะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย คือทำออกมาไม่เสมอกันซึ่งพี่จอยไม่มั่นใจว่า ทาง Chanel อ่ะเขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะรีบทำแล้วก็ความแบบ quality อะไรเงี้ยมันช่วงนี้ Chanel มันลดลงอยู่แล้วแล้วก็หนังเนี่ยพี่จอยมีความรู้สึกว่าแบบมันบางมากเห็นไหมมันแบบมันยวบมากเลยอะทุกคนเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วพี่จอยมองว่าเขาจะทำให้มันหนากว่านี้นิดนึงก็ได้นะเพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดูแพงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เขาก็ทำแบบนี้แต่ว่ารุ่นเนี้ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า handle สังเกตว่า handle เนี่ยตรงเนี้ยทำสวยนะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งอะ handle คือแบบไม่สวยแล้วอันเนี้ยคือสังเกตดูว่ามันก็จะเป็นโค้งแบบโค้งสวยนะคะ บางรุ่นเนี่ยพี่จอยเห็นอะ handle อย่างเงี้ยเนี่ยเอียงเบี้ยวมาอย่างเงี้ยซึ่งแบบไม่ได้คือถ้าเกิดว่าเจอแบบนั้นอะจะไม่ซื้อเลยเพราะราคาเขาก็ไม่ได้ขายแบบถูกเนอะออกปะแล้วข้างในนะคะเห็นปะทาดาตรงนี้เขาจะมาเป็นผ้านะคะ จริงๆอะราคาเนี้ยข้างในควรจะทำเป็นหนังเนาะ แต่ก็นั่นแหละคือมันก็ไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่มันน่ารักเราก็ซื้อเก็บไว้ก็จะเป็นเลขโฮโลนะคะก็จะแปะอยู่ตรงมุมแบบนี้แล้วก็ตรงป้ายแท็กข้างในตรงนี้จะเป็น Chanel Made in France นะคะใบนี้ก็ ผลิตที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองจ้ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมากันที่ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือ Balenciaga นั่นเองนะคะคือจะบอกว่าถุงใหญ่มากไม่รู้ว่าเขาประชดหรือว่าพี่จอยคิดว่าถุงเล็กน่าจะหมดหรือเปล่าคิดอย่างนี้ละกันเนาะก็ข้างในนะคะก็จะมาเป็นถุงแบบนี้ Balenciaga นี้ไม่มีกล่องนะคะส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นแค่ถุงผ้าแบบนี้แต่ว่าพี่จอยเห็นที่เมืองนอกบางคนเขาก็จะได้กล่องแต่ว่าที่ช็อปไทยจะได้เป็นถุงผ้าแบบนี้ซึ่งถุงก็โอเคแหละไม่ได้ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบชอบเป็นพิเศษนะจะเป็นสีเทา แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Balenciaga แบบนี้นะคะ เปิดออกมาให้ดูเลยละกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะทาดาก็จะเป็นใบนี้นะคะ คลิปวันนี้ก็คือจะเป็นคลิป battle ระหว่างกระเป๋าใบเล็ก2ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า2ใบนี้ใครจะชนะใครจะจุของได้เยอะกว่ากันเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างในถุงผ้านะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นใบเสร็จของเขานั่นเองนะคะ เปิดออกมาก็จะมีอันนี้จะเป็นใบเสร็จสีขาวๆข้างหลังตรงนี้จะเป็นใบเสร็จ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆ booklet care card นะคะสีเทาแค่นี้อันนี้ออกมาจากช็อปเอ็มโพเรียมเอ็มควอเทียนะคะจากช็อปเอ็มควอเทียนี้ซื้อเองนะคะไม่ได้ซื้อผ่านร้านอื่นๆใดๆนะคะโอเคเรามาดูตัวกระเป๋านะคะก็จะมาเป็นรุ่น Neo Classic นะคะซึ่งไซส์นี้เป็นไซส์ Super Nano นั่นเองนะคะทุกคนคือมันน่ารักมาก oh my god ดูดิ คือจะบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าทาง Balenciaga เขาจะไม่ได้มีรุ่นคลาสสิกเขาเรียกว่ารุ่น City นะคะ ปกติเขาจะมีรุ่น City เป็นรุ่นคลาสสิก ซึ่งพี่จอยคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนดีไซเนอร์ใหม่ แล้วก็ตอนนี้รุ่น City ถ้าอยากได้อะต้องไปซื้อที่ Outlet คือในช็อปอะจะไม่มีขายแล้วนะคะ และทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ได้ออกกระเป๋ารุ่นใหม่ออกมาเป็นรุ่นนี้แทนนะคะ คือคิดว่าน่าจะมาแทนรุ่น City แหละ ชื่อว่า Neo Classic นะคะ แล้วก็ รูปทรงเนี่ยเขาก็จะมีความแบบคล้าย มีความแอบคล้ายกับรุ่นเก่าที่เป็นคลาสสิก แต่ว่าจะมีความเป็น structure มากยิ่งขึ้น เห็นปะเนี่ยมันจะแข็งทรงมันจะขึ้นทรงมากกว่า แล้วก็ตรง handle อ่ะน่ารักมาก ตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะมีdetail แบบเป็นเปียๆถักเปียแบบเนี้ย ซึ่งพี่จอยอ่ะก่อนหน้านี้เราเห็นไซส์ใหญ่แล้ว แต่ว่า เรายังมีความรู้สึกว่าแบบไม่ได้ชอบไซส์ใหญ่อ่ะทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าพอมาเจอไซส์เนี้ยแล้วแบบ มันน่ารักมาก มันเป็นอะไรที่แบบ มันอดใจไม่ได้อะแล้ววันที่พี่จอยเข้าไปอะบังเอิญว่าเขาลด 30% นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังลดอยู่นะคะ ซึ่งราคาของใบนี้นะคะ ก็ปกติอยู่ที่ 40,900 บาท ลด 30%เหลือ 28,000 บาท ซึ่งพี่จอยคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มมาก เพราะว่าถ้า 40,000 บาท แล้วก็ได้กระเป๋าใบเนี้ย พี่จอยคิดว่าก็คงจะไม่ซื้อแต่ว่าถ้าลดอะถึงจะซื้อนะคะก็เลยตัดสินใจซื้อมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ก็จะมาเป็นสีขาวขาวในนี้ที่นี้คือขาวแบบปูนปลาสเตอร์เลยอะทุกคนขาวมาก เป็นปั๊ม croc นะคะ เป็นหนังวัวแล้วก็ปั๊มลาย croc ข้างหลังก็จะเป็นเรียบๆ plain ๆแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากแล้วก็จะมีดีไซน์เป็นพู่ แบบนี้แล้วก็ข้างๆตรงนี้จะเป็นซิปนะคะ แบบนี้แล้วก็สายของเขาก็จะเป็นสายแบบนี้มันก็จะมีความแข็งนิดนึงอะตรงนี้มันจะ แต่ว่าพี่จอยคิดว่าเดี๋ยวพอใช้ไปสักพักนึงอะเดี๋ยวตรงนี้มันจะเริ่มอ่อนนุ่มขึ้นมันก็จะโอเคขึ้นนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยมันอาจจะดูแบบกระด้างนิดนึงนะคะข้างใต้ของเขาก็จะมาเป็นเดี่ยวๆแบบนี้เลยนะคะไม่ได้มีหมุดไม่ได้มีอะไรเนาะแล้วก็พอเปิดออกมาเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะคะ อันนี้เขาจะบุผ้ามาให้เอ้ยไม่ใช่เอาเขาจะยัดกระดาษมาให้เพื่อไม่ให้เสียทรงแต่ก็ไซส์นี้มันก็ไม่น่าจะเสียทรงอะไรนะคะข้างในจะเป็นแบบโล่งๆแบบนี้เลยเห็นไหมว่าขนาด Balenciaga ใบเนี้ย 40,000 อ่ะเขายังบุหนังให้แต่ Chanel อ่ะยังไม่ได้บุหนังเลยแต่ว่า 57,000 อ่ะในช็อปนะณจุดนี้จุดที่ว่าบุข้างในอ่ะ Balenciaga ชนะนะคะแล้วก็ข้างในอ่ะคือจะเป็นโล่งๆแบบไม่มีอะไรเลยแต่ว่าตรงข้างๆตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะเพราะมันดูยากมากมันจะเขียนว่า made in Italy นะคะแล้วก็จะมีโค้ดเป็นโค้ดของทาง Balenciaga เขานะคะแล้วก็จะมี detail สายตรงนี้นะคะที่มันสามารถถอดได้นะคะเห็นปะมันก็จะดึงเนี่ยปึ๊กออกมาจากตรงนี้แป๊กๆแล้วก็ดึงออกมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ใหญ่อะเขาจะเป็นตะขอเกี่ยวนะคะแต่ว่าไซส์นี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ทำเป็นตะขอเพราะว่าพอมาเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าแบบถอดยากมากกว่าจะถอดเข้าถอดออกอะไรเงี้ยมันลำบากนะคะซึ่งใบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่า มันตอนแรกมันไม่ได้อยู่ในสายตาของเราไซส์ใหญ่แต่พอเรามาเจอไซส์เล็กแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราชอบมากแล้วมันมีความอะไรก็ไม่รู้ที่แบบทำให้เราชอบอะแล้วพอพี่จอยได้เอามาถืออะแกปรากฏว่ามันสามารถที่จะเข้าได้กับเสื้อผ้าหลายลุคมากไม่ว่าจะแต่งลุคไหนก็คือสามารถเข้ากับเสื้อผ้าของเราได้อะพี่จอยก็เลยรู้สึกว่าแบบชอบใบนี้มากแล้วตอนนี้ก็คือเห่อมากกว่า Chanel ใบนี้ด้วยซ้ำนะเพราะว่าใบนี้มันเหมือนกับว่าแบบ เราเห็นมานานแล้วแล้วเราอยากได้นานแล้วจนบางทีมันหมดใจไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็ยังซื้อเพื่อเติมเต็มแต่ว่าใบเนี้ยมันมีความเห่อกว่าอะไรเงี้ยก็ลองเอามาถือกับเสื้อผ้าหลายลุคแล้วรู้สึกว่าแบบเข้าได้กับหลากหลายลุคมากๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ life changing มากๆอย่างบางทีเราใส่เดรสแบบเดรส glam glam อะไรเงี้ยก็สามารถถือกับใบนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ จะใส่เป็นยีนอะไรเงี้ยก็ถือกับใบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองใบจะสามารถจุได้พอกันหรือเปล่านะเดี๋ยวจะเทียบไซส์ให้ดูก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเปล่าแบบเนี้ย ก็จะมีความรู้สึกว่าเขามีความใกล้เคียงเนาะ มันโฟกัสหรือเปล่า มันดูใกล้เคียงเนาะไซส์อะไรเงี้ยมันดูแบบดูไม่ได้ต่างกันเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่จอยมีความรู้สึกว่าเขา ต่างในเรื่องของไซส์อยู่นะคะ ในการจุของนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบไหนจะจุของได้เยอะกว่ากัน เราจะมาเริ่มจาก Chanel ก่อนเลยนะคะ ก็อันดับแรกมีจะ power bank อันใหญ่มาก ใส่ power bank ลงไปคือ Chanel ใส่ power bank ได้นะแก แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ พี่จอยก็จะใส่เป็นตัวนี้เป็นกระจกนะคะ จริงๆมันจะเป็นอายแชโดว์จิ๋วของ Dior อ่ะเอาไว้ใช้กับกระเป๋าใบเล็กๆ ก็ใส่ลงไปได้ แล้วก็จะมีลิปสติกนะคะ อันนี้ใช้ MAC นะคะ จัดแจงนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีการ์ด อันนี้คือเป็นบัตรสมาชิก แต่ว่าพี่จอยเอามาแทนว่าแบบเป็นการ์ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เงินสดนะคะ พก100เดียวพอ เพราะว่าเราไม่มีเงินเหลือแล้ว เราเอาเงินไปซื้อกระเป๋าหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มีอะไรอีก มีอันนี้ จริงๆอ่ะจะมีหวี แต่ว่าพี่จอยอ่ะล่าสุดไปเที่ยวคาเฟ่ แล้วก็ลืมหวีทิ้งไว้ที่คาเฟ่ ก็เลยไม่ ตอนนี้ไม่มีหวีอันเล็กละ เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อใหม่ แล้วก็ไม่กี่มี power bank เราก็ต้องมีที่ชาร์จด้วยนะคะ ก็จะยัดน้องลงไปแบบนี้ แล้วก็จะลองปิดดูนะคะ ก็คือรูดซิป นะคะ เห็นใบเล็กอย่างนี้นะคะ ใส่ได้เด้อ มีอะไรอีกไหมอ่ะ จริงๆมีหวี ซึ่งพี่จอยลองแล้วใส่หวีได้นะคะ ก็โอเคเลยนะ แล้วพอใส่แล้วหนักแอบหนักอยู่นะ เห็นใบเล็กๆแบบนี้ ถือว่าใบเนี้ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเล็กไปมันใส่อะไรไม่ได้แต่สำหรับพี่จอยนะก็คือโอเคมันเล็กจริงแต่เขาสามารถที่จะจุของได้ในระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบพึงพอใจอ่ะ ก็ถือว่าผ่านในเรื่องของการจุของนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดู Balenciaga บ้างว่าจะใส่ได้เท่ากับ Chanel หรือเปล่า ซึ่งพี่จอยคิดว่าไม่ได้ เพราะว่า Chanel อ่ะเขามาเป็นลักษณะกล่องไงทุกคน โอเค เราก็จะมาเริ่มจาก power bank ซึ่งพอใส่ power bank ปุ๊บก็เหมือนจะเต็มแล้วนะคะ เห็นไหม ก็เหมือนจะเต็มแล้ว เหมือนจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู อันนี้เป็นกระจกนะคะ เฮ้ยใส่ได้ว่ะ เฮ้ยแก อย่าเล่นนะ อย่าเล่นกับแม่นะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาลิปลงไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา อายแชโดว์ เสียบลงไปทีหลัง แน่นมาก พูดเลยว่าแน่นมาก แต่ก็จะพยายาม วิเหมือนได้เลยอะ แล้วก็มีเงินสดกับการ์ดนะคะ คือจะไม่ได้พกกระเป๋าตังค์จะไม่ได้พก อะไรนะ ที่ใส่บัตร card holder อะไรอย่างนี้เลย เพราะมันใส่ไม่ได้ ก็พกอย่างนี้ไปเลย แล้วก็อุ๊ย แป๊บนึงขอม้วนก่อน แก เอาดีๆ เอาดีๆ ใส่ได้เด้อ ว่าไม่ได้นะ แล้วก็รูดซิปได้ด้วยไม่ใช่ว่าใส่ได้อย่างเดียวแต่รูดซิปไม่ได้แต่ว่าน้องป่องมากเห็นไหม เฮ้ยจะบอกว่าน้องใส่ได้เท่ากับ Chanel อ่ะแต่พี่จอยก็ยังมีความรู้สึกอยู่ดีนะว่า Chanel อ่ะด้วยความที่เห็นก้นกระเป๋าปะเนี่ยเทียบให้ดูไซส์ตรงก้นเขาจะมีความกว้างมีความอ้วนกว่า มันก็เลยในความรู้สึกอะคิดว่า Chanel ใส่ได้เยอะกว่าก็ประมาณนี้นะคะที่มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบใบไหนระหว่าง Chanel กับ Balenciaga คอมเมนต์มาบอกแล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะคะเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวพี่จอยก็จะมาพูดคุยกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้พี่จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย